สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็รายการกว่าจะเป็นครูของเรานะคะ ตอนก้าวแรกแห่งความเป็นครูค่ะ วันนี้นะคะก็เช้าวันอาทิตย์นะคะ ที่ สี่ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ กับวันนี้นะคะดิฉันเจโตโต้ค่ะ นายกมลทวีรักษ์นะคะ นิสิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาชีววิทยาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะในการออสอบสัมภาษณ์นะคะของน้องๆโควต้าในรอบพิเศษนะคะ ก็ เขาเรียกว่าวันนี้จะเป็นก้าวแรกจริงๆของความเป็นครูนะคะ ว่าน้องจะได้เป็นครูไหมในอนาคตข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอกชีวะอยู่ทางไหนเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวอ้าว
ไม่แกอยู่นี่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอมากับใครน่ะ
มากับอาร์ต
อาร์ตเป็นอะไรกับเธอ
เป็นแฟน
โอ้โหเขายอมรับกันแล้วเหรอว่าเธอเป็นแฟนกันน่ะ
คนเขารักกันอ่ะ
แหมรักกันนี่รักกันด้วยใจใช่ไหมไม่ได้รู้หุ่นใช่ไหม
ฉาสิ ดูกันที่เพศ
ดูกันที่เพศน้องแต่น้องอาร์ตเป็นตุ๊ดนะ
ไม่ใช่ละมั้ง
โอโอเคเราจะยัง
คิดเองเอาเองหรือ
เราจะยังไม่พูดเรื่องนี้ก่อนนะคะ นี่เธอว่าฉันมโนเหรอ
อย่ามันเนยอย่ามันเนย
ฟังนะฟังไม่ได้อย่ามโนอย่ามโนพอค่ะรู้ตัวหุ่นเธอน่ะแม่ใส่กระโปรงเข้าไปอย่างกระสุ่ม โอ้สีผมอืมนี่เลยอาร์ต มันนี่ไม่ต้องไปโอ้ยนางช้างนะ ท่านผู้ชมคะดูมันค่ะหุ่นอย่างกับช้างน้ำนะครับยังไปควงอาร์ตอีกนะคะ ทำไปทำไมก็ไม่รู้ดูสิ รับไม่ได้ค่ะบอกเลยเจโตโต้รับไม่ได้ค่ะ น้องมาค่ะมีน้องมาเดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะลงทะเบียนก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ อุ้ยน้องสวยมากเสียดายที่พี่เป็นตุ๊ดนะคะลูก <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ น้องจอยค่ะน้องจอยจากจังหวัดอะไรคะลูก เพชรบูรณ์เนี่ยนะคะ น้องจอยมาในเอกเอกอะไร อ๋อเอกคอมพิวเตอร์หนูรู้จักพี่ไหมลูก เอาดีแล้วล่ะลูกเพราะพี่ก็ไม่รู้จักหนู <laughs> พี่ก็เพิ่งรู้จักหนูนี่แหละค่ะ อ่า จาง จะทำตามพี่เขาบอกนะคะลูก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ฝ่ายทะเบียนกันต่อค่ะ พี่บอคะรู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้ขอความรู้สึกจริง ๆ เลยนะคะ
อ๋อ ก็ดีใจมากครับ
ดีใจมากที่
ที่ได้มารับน้องนี่
ที่ได้มารับน้อง มีแค่นี้เหรอคะความรู้สึก
ใช่ ไม่บอกอะไรอ่ะ
โอเคค่ะ เขาเป็นคนพูดน้อยทำน้อย น้อยค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียกว่ามีโภชนาการเลือดค่าอาหารรำเริดนะคะ ที่เอามาให้น้องๆได้เป็นเบรกนะคะ ในวันนี้ก็มีนี่ค่ะแลคตาซอยห้าบาทค่ะ แล้วก็
เอล
เอลเซ ไม่รู้กี่บาทนะคะ ก็สำหรับแลคตาซอยห้าบาทนะคะนี้ก็เขาเรียกว่า อืมพลังงานทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบกิโลแคลอรี่นะคะแล้วก็ก็คือเราก็จะรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่าในถั่วเหลืองนี้ก็จะมีสารคลอโรฟิลล์อะบาติลคาร์บอเนตนะคะ ที่แบบกินเข้าไปแล้วจะทำให้ผิวพรรณนี้เปล่งปลั่งนะคะอวบอั่นและดูเต่งตึงนะคะ สมส่วน สมส่วนในที่นี้ถ้ากินค่ะ ก็เลยหุ่นหุ่นก็เลยสมส่วนไง สมส่วนที่ย่อมาจากสมบูรณ์ทุกส่วนนะ ค่ะก็อีกอันหนึงก็คือเอลเซ่นะคะ อันนี้พลังงานทั้งหมด ไม่รู้ แต่น่าจะมีสารคลอโรฟิลล์อะบาติลคาร์บอเนตเหมือนเดิมนะคะ น้ำตาล ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บ่งบอกว่าน้ำตาล ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้าย่อยไปนะคะ ก็จะได้กลูโคสนี่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะ ก็กลูโคสนะคะก็เป็นสารมอนอแซคคารายนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเป็นสารพวก ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นะคะ ก็ เป็นหน่วยย่อยนะคะของน้ำตาลหลักๆเลยนะคะ กินเข้าไปมีประโยชน์ทำให้น้องๆเนี่ยมีแรงในการสัมภาษณ์ แบบ เรียกว่าตอบคำถามเนี่ยปรึ้งปรังปรึ้งปรังไงไง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อุ๊ย <laughs> ตอนนี้เราก็จะให้น้องๆเนี่ยมาเลือกเสื้อผ้ามาลองเสื้อผ้าเพื่อที่จะได้สั่งนะคะ กับทางสโมสรนิสิตของเรานะคะ ก็เสื้อผ้านี้ก็นำเข้าเลยนะคะ จากแฟชั่นปารีสนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเนื้อผ้าดีมากเลยค่ะนี่จับดูเลยค่ะเนี่ยยื่นมือมาจากกล้องมาจับเลยค่ะ เนื้อผ้าดีมาก อันนี้เป็นเสื้อเฟชชี่ของปีรหัสห้าหกนะคะ ปีหน้าก็จะมีอีกแบบหนึ่งของรหัสห้าเจ็ดของน้องๆนะคะ อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อสายใยศึกษานะคะ ตะเด็ดสายใยศึกษาสีฟ้าแบบนี้ เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าที่แบบซับเหงื่อได้ดีมาก แบบระบายอากาศแบบเป็นผ้าฝ้ายโปร่งแบบ ใส่แล้วรู้สึกเย็นสบายแล้วสีอ่อนๆสีฟ้าทำให้รู้สึกเย็นสบายเหมาะกับการใส่ในช่วงฤดูร้อนประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการกว่าจะเป็นครูของเราตอนก้าวแรกแห่งความเป็นครูนะคะ ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ ห้องเสื้อเจโตโต้นะคะผู้สนับสนุนเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ น้องกู้เมคอัพค่ะแต่งหน้าสวยมากตั้งแต่ตีห้านะคะ น้องอาร์ตนะคะสไตลิสต์นะคะ แต่งหน้าทำผมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะน้องๆทุกคนที่ได้มาสัมภาษณ์ที่คณะเราในวันนี้ ขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดทำรายการในครั้งนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะลูก
แพ้ค่ะ
น้องแพรนะคะ พี่จะถามความรู้สึกตอนนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่จะเข้าสัมภาษณ์แล้วในอีกไม่นานนี้นะคะ
ตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น
ใช่
อีพวกนั้นน่ะ ไม่รู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าเครื่องพิมพ์ใช่ปะ
ใช่แล้วเจ
แล้วดูสิปิดหน้าปิดตา
What?
ยังไม่รู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าเครื่องพิมพ์ใช่ไหมคะ
ยังค่ะเผอิญคนสวยเออคนเขียนสวยก็เลยต้องให้เขียน
สวยนี่ทำไมต้องปิดหน้าเหรอคะแสดงว่าไม่สวย
วันอื่นยังมี
ถึงมโนอย่ามโนอย่ามโน